Det är ingen vikt nu.
Va?
Det känns som de ingen vikt nu. โคตรหาโพดโพแห้งเกือบเน่าทิ่ม ถ้าเชื่อแม่มาตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ได้เลยนะเนี่ย ได้หมดนะ เขาจะเอาแต่ใหญ่ๆ เบิ่งดูเบิ่งดูแจ็ค
Ja.
เฮ้ย เอาแต่ใหญ่ๆ
สวัสดีค่ะ จะน้อยอย่าทนมันค่ะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ วันนี้แม่แป้งพาเข้าป่าไปตามล่าหาออเดอร์ของเราอีกนะคะ ออเดอร์วันนี้ก็เยอะมากค่ะ ล้นทะลักทลายอีกแล้วจ้ะ ก็เก็บเห็ดมาทีไรก็ไม่เคยพอเลยค่ะ แต่วันนี้ลองมาลุ้นกันว่าแม่แป้งจะได้เห็ดไหม เพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะกลัวมากค่ะ กลัวไม่ได้เห็ดนะคะ แต่มาลุ้นมาช่วยแม่แป้งว่าจะได้เห็ดไหมตามมาเลยจ้ะ
Det här kantarell mycket framme oss. Ja, det här kantarell också mycket stora. Det.
Ja, jag vet.
Hur jag vet.
ปาดบาเลยพี่น้องปาปลาแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้ะปุ่นน่ะใหญ่แห้ง
โอ้ทุกคนงามหลายฮาดโอ้โหฮะอ๋อฮะ jag tar här först. Jag tar här först så fin. ทุกคนสวยมากเหมือนดอกไม้ Det är ingen vikt nu.
Va?
Det känns som de ingen vikt nu. โคตรหาโพดโพแห้งบาดเบิ่งปูหญ้าแล้วไห้เนาะโพดโพคัก Jag känner så fin svamp. อันนี้เน่าเกือบเน่าทิ่มถ้าเชื่อแม่มาตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ได้เลยนะเนี่ย ได้หมดนะ เขาจะเอาแต่ใหญ่ๆ เบิ่งดู เบิ่งดู แจ็ค
Ja.
เฮ้ย เอาแต่ใหญ่ๆ มามิ โอ้ย เน่าแหละพี่น้อง อุ้ย อ่ะ ถิ่มไป อันนี้ต้องค่อยๆ เอา แคท hjälpa mig. มามิ แคท Vill du ta den? อ่ะ เอาก็เอาลูก เอา Liten godis. Vill du kan ha liten godis? Ja, ja, okej, mamma tar godis för dig. Flytta dig lite grann, man ska ge dig godis. Lilla godis. ต้องเอาลูกอมล่อก่อน เอาน้ำตาลล่อลูกก่อน <laughs> ให้เขาดีด มาทุกคน เอาเลยเฮา นี่ อย่างเงี้ยสะอาด ถ้าอย่างนี้แทบจะไม่ต้องล้างก็ได้เนี่ย ปัดก็ออกแล้วเนี่ย น้อยครั้งที่ได้เก็บเห็ดสะอาดๆ นะคะทุกคน ส่วนมากมีแต่ฝนตก มุดป่ามุดดง ยายที่จะมาเอา ที่ว่าขอลูบแก้ม ขอลูบผม ขอจ่ายเงินเพิ่มให้ค่าขนมเด็กน้อย สิมาเอาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง สั่งตั้ง 6 กิโล แล้วรอบนี้คือรอบที่ 3 แกแล้วนะคะทุกคน สั่งหลายกิโลด้วย โอ้ย เล็มเอาจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะพี่น้องจ้า เอา เอาเฮา ปีโชคปีหมานแม่แป้งหลาย ไปหม่องใดก็หมานหลายจ้ะ Har du plockat all det redan? Har du plockat all det redan? โอ้ย จ้า มา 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 Jag gillar tratt, jag kan plocka tratt. Vad sa du? ทุกคนดู ดูดิ อุ้ย där uppe där, baby. เดี๋ยวก็อุ้ย ดู นู่น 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 ถ้าใครสังเกตนะ ว้าย มันพูดนะ อุ้ย อุ้ย ไปเอา ไปเอา ข้างล่างอีกทุกคนจ้า อย่าวีด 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 โอ้ย คนเก็บบ่ตัดขา เก็บได้สะอาดกว่าคนเก็บตัดขาอีก ลาวตัดขาอีหลี แต่ว่าลาวบ่เอาอันนี้ออกนะจ๊ะ โอ้ย ตีลังกาล้มลุกคลุกคลาน ป๊าดพี่น้อง พุ้น อยู่นู่นอีกนะ นั่นนั่น โอ้ย พี่น้องปะ เถิบไปใกล้ๆ นะ กำลังออก อันนี้คือเถิบมาใกล้ๆ จ้ะ สองมือสองไม้ไปโลด เนี่ย เวลาเราไม่สังเกตเห็นไหม เห็นน้อยๆ นี่บ่ นี่คือรากนะคะ รากไม้นะคะ เนี่ย เวลาเราเก็บแบบรีบๆ เราไม่ได้ดูอะ ขาดครึ่ง ได้ ทุกคนถาม ทุกคนอยากรู้ว่าจังหวัดแป้งหนาวหรือยัง เริ่มหนาวแล้วนะคะ แต่มันยังไม่มาก ยังไม่แบบ ยังไม่หิมะไม่ตกนะคะ แล้วเห็ดยังไม่แข็งนะคะ แต่ว่าบ้านปู่บ้านย่าเห็ดแข็งแล้วนะคะ และบางพื้นที่ที่สวีเดนก็หิมะตกลงแล้วนะคะ เอายาก โอ้โห พี่น้องจ้า เห็นบ่ ทุกคนได้ยินเสียงไหม แม่แป้งถึงบอกว่าป่าลับไม่มีอยู่จริง <laughs> เฮ้ย พุ้นพี่น้อง ไป ลงไปอีกทางพุ้นไปนะ สีเหลืองๆ พุ้นนะ เห็ดจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่เต็มเลย ตะปุกตะปิก ตัดอยู่บ้านเนาะ กำลังแซ่บเนี่ยซ้ำนี่ โอ้ยเนาะ เห็ดดำก็หลายจ้ะพี่น้อง นี่ พี่น้องป้องปายเอ้ย ใส่แม่แป้งเนี่ยเหรอ เปล่าเอา ให้ป๊าป๊าเอาวันหยุดนะคะ เพราะว่าต้องฟ้าวมาก่อนอันพรานล่าสัตว์นะ พรุ่งนี้นะ วันเสาร์เขามาล่าแท้ๆ ล่ะ หลายๆ ไปทางใดล่ะพ่อน้องเคน พี่น้อง มันสิเน่าละ เกือบแล้ว ดีนั่นนะ Vad händer med Ken? Jag tar med han godis.
Va?
Jag tar med han godis.
Ja, synd du inte ville guppa sist jag sa.
Nej, det är fint. Därför jag vill att du kommer här.
Här var de fina. Ja, kolla.
Fin. Gubben, vill du ha sax? Den är lite försiktig. ข้างในพี่น้องเอ้ยโพ่ง มันโพ่งมา น่ากลัว แต่ก็ยอมจ้ะแขน
Vi hittar upp där kan jag bara gå upp och titta vad vi hittar. Vad säger du? Ska du hjälpa mami?
Vill du hålla den? Vill du hålla en den? Vill du ha en? Vill du ha en korg? Det här. Kom då, baby.
Inte ha den.
Hä? Vad?
Ta din korg här, vänta då.
Ja, jag ska ta. Oh, Ken tratt. Oh my god, tratt. Oh, tratt kantarell. Tratt ดูทุกคนแค่ tratt. Baby, plocka เร็วๆ quick. โอ้ tratt. Gubben plocka tratt. สวยมาก โอ้ trampa på. เอามันใหญ่ออกก่อน แต่ว่าไม่เก็บทรัดแห่โอ้ยมีแต่ขาอวบๆคน เอาแล้ว เอาแล้วละมานแล้วคอยมานแล้วโอ้ยมันโอ้เสียงคนห้องเพลงจ้า เห็นไหมโอ้อารมณ์ดีว้าโอ้ขาโอ้มาเด้อคนมาหันเด้อคนมาหัน
Det finns där också, Ken.
เร็วๆเป็นทำเป็นทำ
Har du trattlåda där?
Ja,
Du vill inte klippa?
nej, det blir inte om. Det ska regna redan.
Det ska inte regna. Du har sagt att det ska regna flera dagar.
Nej,
Jag vet inte hur man kollar väder, Ken.
jag ska inte
<laughs> Du har sagt att det skulle blåsa mycket också.
barn skrikas. Jag ska ta tid här. Jag behöver svara. Man kan åka hem tidigt.
Och hem till. Det var ju den mössa. Pappa letade.
ทุกคนหาเต็มอันนี้แล้วแพ่ว่าจะเอาวิ่งลงไปเอาไปไว้ในรถนะคะ จะตามมาอีกว่าเราจะได้อีกตะกร้าหนึ่งว่าจะตามมาเลยจ้ะพี่น้อง